สวัสดีครับ ผมชื่อกร และผมกำลังจะเล่าเรื่องราวที่เปรียบเสมือนแผลเป็นในใจของผม เรื่องของมีนา เพื่อนสนิทที่ผมรักเหมือนน้องสาว ผู้หญิงที่เคยเปรียบเสมือนแสงสว่าง แต่กลับถูกเงาจากอดีตของใครบางคนกลืนกินไปทั้งเป็น นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง แต่มันคือบันทึกคำสารภาพ คือความพยายามที่จะปะติดปะต่อโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น จากความผิดพลาด ที่เริ่มต้นด้วยการกดปุ่ม CF เพียงครั้งเดียว มีนาเป็นผู้หญิงประเภทที่เชื่อว่า ชีวิตคือเวทีละคร และเธอก็คือตัวเอก เธอสวย มีเสน่ห์ และหลงใหลในแฟชั่นอย่างเข้าเส้น แต่ไม่ใช่แฟชั่นตามกระแส เธอรักของวินเทจ เธอเชื่อว่าเสื้อผ้าเก่าๆทุกชิ้น คือแคปซูลกาลเวลาที่กักเก็บเรื่องราวและจิตวิญญาณของเจ้าของเดิมไว้ การได้สวมใส่มัน คือการได้ยืมชีวิตของคนอื่นมาสัมผัส ซึ่งสำหรับเธอ มันคือสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด โดยเฉพาะเมื่อมันเกี่ยวข้องกับความตาย ฮาโลวีนคือวันสำคัญที่สุดของเธอ คือวันที่เธอจะได้ปลดปล่อยจินตนาการออกมาอย่างเต็มที่ และในปีนั้น เธอก็ตั้งเป้าหมายไว้สูงกว่าทุกครั้ง ฉันจะเป็นผีเจ้าสาว แต่ต้องเป็นเจ้าสาวที่ตายในยุค 80 เท่านั้น เธอประกาศกร้าว และฉันจะไม่ยอมใส่ชุดคอสเพลย์พลาสติกเด็ดขาด มันต้องเป็นชุดแต่งงานวินเทจของจริง เพื่อความสมจริง เพื่อจิตวิญญาณที่แท้จริง